ลิง ใช่ค่ะ ขาลิง เออ เก่งมาก เออ ใช่จริงๆด้วย โอ้ เก่งจังเลย เออ หู หาหูมาใส่สิ หู ฟ้าใสพูดที่หู หู หู ไหนพูดดิเอียหู เอียหู หู หู โอ้ อันนี้ของหมาไม่ใช่หรอลูกมือแขนหมา อันนี้แขนของหมา เอาใส่ให้หมาเลยไหนหมาห้องห้องอยู่ไหน อ่ะเอาใส่ให้หน่อย ใส่แขนนะ อืม เอาหน้ามาใส่ให้ปู อืม ก้อนเมฆ เอ้า อยู่ไหน เอ้า เอ้า อยู่นี่หรือเปล่านี่ ใส่ตรงนี้หรือเปล่า ก้อนเมฆเมื่อกี้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่นี่